เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่ากำลังโดนแม่บ่นด่า ทำนายว่าหากในระยะนี้คุณคิดหวังสิ่งใดจะได้ตามที่หวัง แต่อาจต้องใช้เวลากันพอสมควร แต่กับบางอย่างที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้ คุณอาจมีโอกาสได้มันมาแบบงงๆโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้หากใครที่กำลังคิดอยากจะมีบุตร จะได้บุตรตามที่หวัง อีกไม่นานคุณจะได้รับข่าวดีบางอย่างจากญาติมิตรที่อยู่ห่างไกล และตัวคุณเองก็มีโอกาสจะได้เดินทางไกลสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ คือเพื่อนร่วมงานจะพาความซวยมาให้ ความรักคนโสดจะได้พบเจอใครบางคนที่ถูกใจ และตัวคุณเองจะลุ่มหลงเขาหรือเธอคนนั้นอย่างมากๆ จงระวังอาจเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ดังนั้นต้องดูดีๆก่อนจะตัดสินใจ ส่วนคนมีคู่พยายามประคับประคองชีวิตรักกันให้ดี เพราะมีโอกาสทะเลาะกันถึงขั้นเลิกราได้ดังนั้นจงพยายามใจเย็นและมีสติให้มาก เวลามีปัญหาความขัดแย้ง การเงินพอใช้ไม่ขัดสน แต่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายให้มากเป็นพิเศษ เพราะอาจขาดสภาพคล่องเอาได้ง่ายๆ คุณมีเกณฑ์จะเสียทรัพย์ก้อนใหญ่ ส่วนด้านการงานคนทำงานประจำช่วงนี้ชีวิตดูค่อนข้างวุ่นวาย มีปัญหาให้คอยแก้ไขอยู่ตลอด ดังนั้นคุณต้องอดทนและควรมีความรับผิดชอบให้มากในเรื่องของงาน จงระวังคนใกล้ตัวที่อายุน้อยกว่าอาจนำพาปัญหามาให้ หากใครที่จะหยิบจับธุรกิจอะไรที่เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่ตอนนี้ คุณจะประสบความสำเร็จได้กำไรงามจากสิ่งที่ทำ เลขมงคลให้โชค 23 59 73 83 และ 95
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ